Highlights people, businesses, and best practices for creating an entrepreneurial mindset.
ไป
It's a collaborative
อันนี้เขาให้เอาให้เขาทำสีใหม่เหรอ
Extension Network Kansas, the Kansas
อันนี้ไปตามเก็บมาเหรอหรือว่ามันก็ค้างอยู่ในรถเลยวันนั้นอะ ต้องไปตามเก็บไหม
มันเกี่ยวไว้หน่อยนึงมันตามมาอยู่
เหรอ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่บริษัทนะวันนี้เป็นวันศุกร์เดี๋ยวจะรถไปไว้ที่ Body Shop นะครับเป็นร้านรับทำสีโดยเฉพาะเลยนะ ช่างที่บริษัทแนะนำมาอยู่ห่างไปประมาณ8กิโลเมตรครับก็จะไปทิ้งไว้นี่ผมให้แม่บ้านมารับนะแม่บ้านยืนถ่ายอยู่ ให้แม่บ้านมารับครับขับมา400โลหลังจากนั้นเอารถไปไว้ที่อู่เสร็จเราจะขับกลับ400โลนะครับผมไม่ทราบว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่เขาก็บอกขึ้นอยู่ว่า ถ้าซ่อมฝากระโปรงได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็จะซื้อฝากระโปรงใหม่นะครับแล้วให้เขามาทำสีใหม่และใหม่นะเขาบอกอาจจะไม่ได้สติกเกอร์ข้างรถเหมือนเดิมผมบอกไม่เป็นไรให้เอาออกเลยให้เอาออกนะ แล้วก็จะเปลี่ยน bumper หน้าหรือกันชนสแตนเลสข้างหน้านะครับของเดิมไป16นิ้ว ผมจะให้เขาใส่ไม่18ก็20นิ้วลงมาอีกครับแล้วอาจจะมีแต่งอะไรเพิ่มนิดหน่อยนะไฟหน้าก็จะให้เปลี่ยนคู่นะครับเป็น LED เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเป็นรูปทรงแบบไหนเดี๋ยวไปดูตอนจบผมก็ยังไม่รู้แต่ผมสั่งให้เขาทำเฉยๆถามว่าประกัน cover หมดไหมไม่นะครับประกันจะ cover เฉพาะของเดิมๆที่มีอยู่กับรถสมมุติว่า bumper นี้16นิ้วราคา 60,000 บาท เขาจะดูเฉพาะของ16นิ้ว 60,000 บาทถ้าผมไปสั่ง18นิ้วแล้วราคา 70,000 บาทผมต้องสั่งส่วนจ่ายส่วนต่าง 10,000 บาทนะครับซึ่งผมจะให้เขาใส่ bumper ที่ต่ำลงมาอีกนะส่วนไฟหน้าอะไรพวกนี้ถ้าเราจะเพิ่มของแต่งอะไรขึ้นไปเราก็จ่ายแค่ส่วนต่างแต่ ราคาของจริงเนี่ย ทางอู่เขาก็จะตีราคาแล้วก็ส่งไปให้ประกันประกันจะรับผิดชอบเฉพาะราคาของจริงนะบอกกันว่าประกันลาก 40,000 นะครับ ผมมี ไม่ใช่ค่าลาก 40,000 บาทเนี่ยผมมีประกันครับจ่ายแค่ค่าส่วนต่ำ ขั้นต่ำก็คือประมาณ 7-8,000 บาทจะลากไกลเท่าไหร่ก็ได้ราคาลากจะ 5-6 หมื่นก็ได้ผมก็จ่ายแค่ 7-8,000 บาทหลังจากนั้นผมจะมีประกันเกี่ยวกับรถอีกอะไรที่เกิดเกี่ยวกับอุบัติเหตุทุกอย่างครับ ประกันจะจ่ายหมดแต่ผมมีจ่ายขั้นต่ำก็คือ deductible นะบริษัทประกันที่ผมมีอยู่เนี่ยค่าจ่ายขั้นต่ำมัน 30,000 ประมาณ 30,000 นิดๆครับแต่เนื่องด้วยบริษัทผมมีส่วนลดด้วยอะไรด้วยก็จะลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ 20,000 ปลายๆนั่นคือสิ่งที่ผมต้องควักแต่อะไรที่ผมแต่งเพิ่ม ผมก็จะจ่ายเพิ่มเข้าไปอีกนะแต่นั่นที่เหลือ ก็คือประกันจะจ่าย ผมว่าดอกนี้นะครับต่ำๆนะครับต่ำๆนะเฉพาะกันชนอย่างเดียวนะ 6-7 หมื่น ไฟหน้าอาจจะประมาณ 20,000 ฝากระโปรงทำสีเนี่ยจะแพงครับแพงผมคิดว่าน่าจะมีเหยียบ 300,000 ไม่น่าจะอยู่นะรอบนี้นะแล้วเดี๋ยวให้เขาถอดติ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นนะครับจะพามาดูแผล ทุกคนจำภาพตอนนี้ไว้นะแล้วเดี๋ยวตอนเสร็จผมจะให้ทุกคนมาดูอีกทีว่ามันมีความแตกต่างเยอะไหมนะนี่นะสภาพมันตอนนี้นะ มาดูฝั่งนี้ครับ เมื่อวานนี้ช่างลองใส่กาวนะช่างลองจะใส่ไฟมาใส่ก่อนแล้วจะขับไปทำอู่แถวบ้านผมบอกไม่ต้องใส่เอาไปทำอู่แถวนี้เลยไม่เอากลับบ้านเพราะผมจะกลับบ้านตัวเปล่านะ นี่ สายไฟตรงนี้แตก บัมเปอร์ตรงนี้บกเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ย ตัวยึด ตะแกรงกองหายตัวยึดหายไอ้ตรงนี้ยังมีอยู่ข้างใน
มันตีแรงเนาะ พูดถึง
แรง เนี่ย ตัวยึดทั้งหมด เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหมด เราจะเปลี่ยนหมดนะ ก็ เนี่ยอาจจะให้เอาติ๊กเกอร์ตรงนี้ออกทั้งหมด เขาบอกติ๊กเกอร์เนี่ยอาจจะได้ไม่เหมือนเดิมผมบอกไม่เอาไม่เหมือนเดิมให้เอาออกให้หมดผมบอกเขางี้นะ แล้วก็ให้ใส่ตัวเลขกลับเข้าไปครับก็ น่าจะแพงแต่อย่างที่บอกว่าผมมีประกันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะบางคนถามว่าช่วงหยุดงานเขามีจ่ายค่าชดเชยไม่ครับเรา เป็น ธุรกิจตัวเองนะครับเขาไม่จ่ายเรามีแต่เราได้เงินเดือนเองจ่ายเองเพราะนั้นไม่มีใครรับผิดชอบนะฮะเงินที่จะอยู่กินระหว่างหยุดงานก็เป็นเงินตัวเองนะครับไม่ได้มีใครมารับผิดชอบอะไรนะมันไม่ใช่อุบัติเหตุถ้ากรณีอุบัติเหตุแล้วเราเจ็บตัวต้องพักรักษาตัวพักฟื้นเนี่ย มันจะมีเงินประกันค่าชดเชยเงินเดือนครับได้อาจจะ 50% ของเงินเดือนหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีมาแต่นี่เราไม่ได้บาดเจ็บอันนี้เป็นรถพังเขาก็จะรับผิดชอบเฉพาะเรื่องรถแต่ไม่ได้ให้เงินชดเชยระหว่างหยุดครับ นั่นคือเหตุผลที่ ทำไมเวลาเราทำงานนะครับ ผมจะคุยกับแม่บ้านเสมอ ว่า เราต้องเตรียมเงินไว้ตลอดในยามฉุกเฉินที่อะไรจะเกิดขึ้นต่างๆนะครับต้องมีเงินอยู่ได้โดยไม่ทำงาน เพื่อรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆนะนั่นคือข้อดีของการวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับก็เลยไม่มีผลกระทบอะไรสักเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวเราจะไปอู่ไหม ไปเดี๋ยวออกไปอู่ครับ เกือบลืมกันชนเอากันชนซากไปให้เขาด้วย ได้หยุดงานสมใจเลยทุกคน <laughs> วันนี้หยุดงานแบบสมใจอยาก <laughs> ตอนแรกกะว่าเอ้ยหยุดงานยาวๆเดี๋ยวโอ้โหดอกนี้ได้ยาวสมใจเลยมึงไง บริษัทบอกว่าถ้ายูไม่อยากเสียรายได้บริษัทนู่นนี่นั่นยูก็มาเช่ารถวิ่งได้นะโอ้โหเช่ารถอาทิตย์หนึ่งก็ไม่น่าจะใช่ถูกๆนะแล้ววิ่งทำเงินก็ต้องขยันวิ่งไม่เอาปล่อยอยู่บ้านขับรถเองดีกว่า
นี่แหละเวลาเมียพูดอะไรไม่ค่อยอยากจะฟังพูดเพิ่งพูดกันจบจบแท้ๆบอกเข้าบ้านทำไมไม่เข้าบ้านทำไมไม่เข้าบ้านอยากให้ผัวเข้าบ้านเป็นไงล่ะอยากวิ่งงาน
ก็นี่แหละนี่คือเหตุผลที่เวลาบู๊งานเรื่อยๆครับการที่เราบู๊งานไม่หยุดเนี่ยคือข้อดีอะไรเราชิงหยุดในวันที่มันจำเป็นต้องหยุดจริงๆแล้วเราจะมีเงินใช้ในวันที่เราหยุดครับถ้าไม่ใช่แบบประมาทเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดขี้เกียจไม่วิ่งงานพอถึงเวลาจริงๆมาเนี่ยเสียต้องมาเสียเพิ่มอีกเงินก็ไม่ได้วิ่งงานก็ไม่ได้วิ่งต้องมาใช้เงินวันหยุดอีกอันนี้เราวิ่งงานอัดไว้แล้วเงินที่เราวิ่งอัดไปแล้วก็มาใช้วันหยุดได้ครับ
ยางแตกตุ๊บเลย จ้ะ
รอแล้ว
รถมึงทำเสร็จมึงวิ่งให้หนำใจเลยนะ
เดี๋ยวกูก็หาเรื่องอยู่ดิ่งหน้าร้อนอ่ะ
กูรอใช้ตังค์กูใช้ทีเดียวหน้าร้อนเลย
ช่างไปไหนหมดวะ เพลง
อุ้ยน้ำมันเครื่องน้ำมันเหรอ วิพามาเหยียบน้ำมัน คน
Vehicles along the highway. The Rice County landfill will
นี่
อยากได้สักเซตให้เจ้าสัวนะ
accept identifiable household hazardous items such as oil and latex paints and finishes, household cleaners, adhesives, alkaline batteries, pesticides, and gardening products.
ขุมสมบัติช่างนะมา ดูป้าย ถ้าไม่อยากเจ็บ ตัว พยายามเอามืออยู่ห่างๆจากกล่องอันนี้ไว้
They will not take other battery types, including
<laughs> นักเลงจังเว้ยช่างเลย
ดูรูปดูรูป
electronics, a variety, recyclables, waste oil,
ดูรูปเลยมึงโดน
ประแจ ปลาหัวนะ
compressed gas cylinders, explosives, ammunition, asbestos, or medicines.
ติดป้ายว่าไม่อยากเจ็บตัว
There will be a collection for the latter next Saturday.
อย่า เอามือเข้าใกล้ กล่องนี้
Keep your hands off my tools.
During Tuesday's Hutchinson City Council meeting,
<laughs>
Public Library Board
พวกนี้ชอบติดป้ายตลกตลกนะ
อ๋อ มันเป็นคำโจ๊กเขาเหรอ
Work
Bison to
Communication
sell
Cultural Arts Fund subsidy contracts were approved with Family Community
เอ้ยเท่อะสติกเกอร์เนอะ
Emancipation Day Committee and the Royal Society.
เก้าอี้นั่งยัง snap on
เอาช่างมาแล้วหลบ
ฮะ
National Public
เอออันนี้สตีฟ
Telecommunications
<laughs>
สตีฟ
University of Kansas Conference dedicated to supporting
บอกว่า
Hi,
rural
nice to meet you too.
June 25th to 27th in Kingman. The Connecting Entrepreneurial Communities Conference promotes small communities and highlights people, businesses, and best practices for creating an entrepreneurial mindset.
ไป
It's a collaborative project
อันนี้เขาให้เอาให้เขาทำสีใหม่เหรอ
Extension Network Kansas, the Kansas
เออ
อันนี้ไปตามเก็บมาเหรอ
Department
หรือว่ามันก็ค้างอยู่ในรถเลยวันนั้นอะ
Kansas Main Street in Pride, Kansas.
ต้องไปตามเก็บไหม
The event will offer opportunities to spotlight
มันเกี่ยวไว้หน่อยนึงมันตามมาอยู่
เหรอ
communities, share energy, connect resources,
ตอนอยู่ กับตอนจอดมันห้อย
embedded sessions and business
กับพื้นอย่างนี้แหละ มันลากมา
อืม
in a 4-block area of downtown Kingman.
นึกว่าไปตามเก็บ
Registration information.
หนักไหม
ฮะ
หนักไหม หรือว่าเบา
จะไว้คันไหนได้รถเล็กได้ไหม
ไม่ได้ ได้ยังไงเหรอ เอาใส่ข้างหลังไง
ใส่ได้ไหม
ไม่ได้
ชอบไหม จับตัวหน่อยดิ แม่งเฮ้ยฮอตจังวะ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปอู่นะฮะ ยังไปประมาณ8 กิโลเมตรครับ หลังจากดอกอู่เสร็จคุยรายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ จะออกเดินทางกลับบ้านนะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่อู่นะครับ ดูวิว เมื่อวานอากาศ 34 องศา วันนี้มาเหลือ 15 องศาทุกคนไม่คนละขั้วเลยอากาศแม่งแปรปรวนมาก อากาศแปรปรวนมากแบบงงกับสภาพอากาศนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ต้องเน้นขับกลางวันนะครับ ไฟหน้าไม่มีนะตำรวจเห็นไม่ได้นะครับ โดนนะ ไฟหน้าขาดนะ คนบอกเปลี่ยนยางอะไรขับต่อได้ไหมเออ ไฟขาดจะโดนล่อตำรวจครับ ไม่ได้อเมริกากฎหมายจุกจิกครับ แต่ดูวิวทุ่งบรรยากาศในทางไปอู่เนี่ย ดูวิว อันนี้วิ่งหัวเปล่านะอยู่ดีเลยหาอู่ใกล้บริษัทขี้เกียจไปหาแถวบ้านไงไม่รู้นานหรือไม่นานอู่นี้มันได้คิวเลยอ่ะ แล้วก็ใกล้บริษัทด้วยมีอะไรก็ให้เขา มาดูมานี่ได้นะ อยู่ใกล้บ้านมากไม่ดีนะมันเอารถไวเกินไป โอเค ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่อู่แล้วครับ เป็นอู่ body shop รับทำ ทุกคนรู้ไหมทำสีรถบรรทุกคันเท่าไหร่ ผมถามเขาเมื่อวานนะครับ อย่างน้อยนะครับ1 ล้านบาทในการทำสี 35,000 เหรียญครับ นั่งถูกๆเลยนะ แต่ถ้าแบบรายละเอียดเพิ่มมาอีกก็ล้านกว่าครับทำสี ที่นี่รับทำสีทั้งรถเล็กแล้วก็รถบรรทุกนะครับ ทำสี กลิ่นแถวนี้ก็จะออกแนว country country นิดนึงนะครับลูกทุ่งหน่อยนะกลิ่นขี้วัวนะครับ
อือหือเต็มเต็มเลย
แถวนี้น่าจะมีฟาร์มวัวอยู่ตรงไหนที่เพราะว่าในแคนซัสรัฐแคนซัสเนี่ยทำฟาร์มวัวเยอะมากนะครับที่แบบส่งเข้าโรงเชือดนะ ทีเลี้ยงเป็นหมื่นตัวเลยนะสุดลูกหูลูกตา แต่ห้ามแบบไปเปิดแถวบ้านคนหรืออะไรเงี้ยนะเขาจะต้องอยู่นอกๆเมืองนะครับ
กลิ่นแรงมาก
เรื่องกลิ่นนะ ผมก็สั่งให้เขาทำไปเยอะนะ แต่เขาบอกเขาจะเช็คราคา bumper คือกันชนหน้าเนี่ยมันมีทำมาแบบสำเร็จรูปก็คือมีเจาะรูมาแล้ว เหตุผลที่ทำมาเจาะรูมาแล้วกับระหว่างเรามาเจาะรูเองข้อแตกต่าง คือเวลาที่เรามาทำเองครับ มันจะเวลามีน้ำเข้าไปอ่ะมันอาจจะทำก่อให้เกิดสนิมได้ครับ แล้วมันก็จะทำให้ลอกแบบตรงหัวมุมตรงนั้น ถ้าจะให้ดีกว่าก็คือซื้อแบบที่สำเร็จรูปมาแล้ว มันจะกันน้ำกันอะไรและทำให้รถเป็นสนิมในระยะยาวนะครับ ตรง bumper นะ แต่ว่าเขาบอกเขาจะส่ง option มาดูก่อน ถ้ามันแพงบางครั้งบางทีของอเมริกาแม่งแพงเวอร์นะทุกคนนะบางทีสั่งแบบเรียบๆอ่ะ60,000พอเอาแบบมีรูไฟหน่อย 80,000อย่างเงี้ยเพิ่มอีก20,000แค่เจาะรูเฉยๆอะไรเงี้ยบางทีมันแพงเวอร์เขาก็จะถามดูราคาแล้วก็จะส่งให้ผมดู ส่วนเรื่องท่อ ผมก็บอกเขานะครับ ว่าให้ดัดกลับนะ เหตุผลที่ไม่อยากตัดเพราะอะไรรู้ไหมครับ เมื่อเราตัดแล้วเนี่ยมันจะไม่เนียนเหมือนของเดิมของเดิมเนี่ยมันทำมาเพื่อกันน้ำกันอะไรเนี่ยข้างบนเนี่ย มันจะไม่เกิดสนิม แต่เมื่อเราตัดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเหล็กตรงกลางครับ แต่ท่อมันเป็นสแตนเลสพอตอนนี้มันเวลามันโดนน้ำนะเข้ามันจะเริ่มเป็นสนิมระยะยาวปุ๊บอะรถเราวิ่งอยู่ถนนในอเมริกามันมีเกลือเขาโรยเกลือเพื่อละลายน้ำแข็ง เวลาพวกนี้เข้าไปโดนปุ๊บอะลามปุ๊บมันจะลามเป็นสนิมครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยตัดกันนะครับ
เขาดัดได้ใช่ไหม
เขาบอกเขาดัดได้
ไม
ก็เดี๋ยวให้เขาทำอะไรเงี้ยเขาถามว่าตอนแรกมีปัญหาในการเข้าออกไหมเขาบอกว่าก็ไม่หรอกมันเป็นแค่บางที่มันน้อยมากปกติมันก็จะสูงกว่าเพราะว่าผมทำต่ำกว่าระดับมาตรฐานนะ13
่
ฟุต ที่รถบรรทุกเข้าส่วนมากมันต้อง13 6ครับ แต่ด้วยงานของผมบางทีมันเข้าไปเกี่ยวตรงแบบบางช่องบางอะไรที่มันแบบ มันเกิดขึ้นได้นะ นั่นแหละ
ไปยังลูกพี่เหม็นขี้วัว
นั่นแหละก็เอาไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเขากำลังส่งรวบรวมข้อมูลก็คือ เวลาเราโทรเรียกประกันเนี่ย ประกันจะมีฝ่าย adjuster หรือพวกที่เขาเป็นฝ่ายเหมือนคำนวณนะครับ ดูรูปจากเราแล้วก็ไปคำนวณมาว่าควรจะจ่ายประมาณเท่าไหร่ อันนั้นเราก็จะมาให้อู่อีก อู่ก็จะ estimate ราคาก็คือประเมินราคามาปุ๊บ อู่ก็จะเดียวกับประกันเองนะครับ เราไม่ต้องยุ่ง เขาส่งอีเมลหากัน confirm เปรียบเทียบรูปภาพกันว่าตรงนี้เกิดขึ้นอย่างนี้ราคาประมาณนี้ประกันโอเคไหมเขาโอเคไหมทุกอย่างเมื่อตกลงปุ๊บ อู่ให้เราเซ็นสัญญาเมื่อกี้ในการที่จะเริ่มซ่อมรถก็ต้องกรอกเอกสารข้อมูลนะครับ ในการที่จะเริ่มซ่อมนะ ต้องทำเป็นแบบเอกสารนะ นั่นแหละ ก็แต่คิดว่าประกันไม่น่ามีปัญหานะครับ ไม่น่ามีปัญหา ถ้ามีปัญหาผมก็จ่ายเพิ่มเองครับ อะไรที่เป็นส่วนต่างของแต่งที่ผมจะทำเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมาดูตอนจบว่า มันจะมีความแตกต่างเป็นยังไงนะ แต่ว่าผมสั่งให้ทำนิดหน่อยๆครับก็ไหนๆก็อยู่อู่แล้วนะ อาจจะให้ใส่ไฟเพิ่มแล้วก็
ไม่หน่อยอะว่าไม่หน่อยอะ
<laughs>
ได้เข้าแล้วไม่หน่อยแน่
แล้วไหนๆมันก็เสียเวลาแล้วก็เอาให้มันนะ เออก็คงไม่ได้มีอะไรมากฮะ แต่ก็อาจจะมีจ่ายเพิ่มนิดหน่อยเนื่องจากของแต่งของอะไรที่ผมให้เขาทำเพิ่มแล้วก็ดัดท่ออะไรพวกนี้ อู่พวกนี้แพงครับทำรถบรรทุกนะแพง แพงมาก ทำสีทั้งคันถามเขาเปลี่ยนสีได้ไหมบอกได้ แต่ว่าแพงมากนะ เท่าไหร่อ่ะ35,000 at least อย่างน้อยนะครับ 35,000 เป็นล้านบาทครับทำสีใหม่
เป็นล้านสองล้าน
นั่นคือกรณีที่แบบสีไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าแบบโครงมีรอยผุมีอะไรที่ต้องปะแล้วเขาทำละเอียดครับเขาถอดออกมาอะไรเงี้ยตรงไหนที่ก่อจะให้เกิดในอนาคตเงี้ยเขาเอาออกมาทำหมดตรงไหนที่แบบเป็นรูเข้าสนิมอะไรเงี้ยเขาก็บอกมัน detail มันเยอะมันต้องถอดหลายอย่างนะ ก็จะแพงครับจะแพง แต่คงไม่ทำเราเก็บไว้สีนี้แหละคำว่าชาไทย
มันต้องเป็นชาไทย
ชื่อเจ้าชาไทยมันต้องเป็นชาไทยนะตอนแรกผมบอกอยากเปลี่ยนสีถามแม่บ้านนะแม่บ้านบอกว่าอยากให้เก็บสีเดิมถ้าสีเดิมกูก็ไม่ทำผมก็บอกเงี้ยก็เก็บไว้งี้ถ้าอยากได้สีใหม่ไปซื้อใหม่เอาไม่ต้องมานั่งทำนะมัน ชื่อชาไทยแล้วอ่ะ
ก็มันเป็นชาไทยคนรู้จักชาไทยมาต้นกำเนิด ดังได้เพราะชาไทยนะ
คือชาไทย อันนี้คือคู่บุญคู่บารมีของผมนะ
เออยังไงก็ไม่ขายแล้วดูท่าทาง
โอ้ยก็เยอะเยอะแล้วนะเยอะแล้วนะเยอะแล้ว
<laughs> ก็เก็บไว้อนุสาวรีย์
แล้วผมก็บอกเขาตรงฝากระโปรงเลยนะบางทีอ่ะตัวบูทแหนบยางมันเริ่มสึกมันจะยุบยวบนิดนึงนะผมบอกเขาให้เปลี่ยนบูทใหม่หมดเลยทำไงก็ได้ให้ฝากระโปรงแน่นครับให้วิ่งบนถนนแล้วแน่นไฟหน้าไม่เขย่านะให้แน่นที่สุดอะไรเงี้ยเขาบอกอาจจะต้องจ่ายเพิ่มบอกไม่เป็นไรจ่ายไปทำไป ขอไหนๆเสียเวลาแล้วทำออกมาให้มัน เท่าที่มันจะดีได้ให้ทำไป โอเคครับเรา
เอ้ยหล อดไฟนี่ใหม่เลยใช่ไหม ตาเหี่ยวอยู่ไหม
ข้างหน้าข้างเดียวนะครับข้างเดียวนะของ OEM หรือของแท้เนี่ย500กว่าเหรียญครับหรือประมาณเกือบ20,000 บาท 18,000 18,000 19,000ครับ ไฟหน้าข้างเดียวผมให้เปลี่ยนไฟเป็น LED เดี๋ยวดูเป็นยังไงแต่ผมส่งรูปให้เขาแล้วบอกให้สั่งอย่างนั้นมาใส่
เข้ากันได้อยู่
น่าจะโหดเอาก็มันเป็นตาของมันเลยเป็นไฟของมันแต่เขาทำมาเป็น after market ก็คือของแต่ง
อืม
น่าจะสว่างขึ้นแล้วก็จะดู โฉบเฉี่ยวขึ้น นะไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ